นะครับ วันนี้เราจะมา แกะ
ครับ
ไมค์ฮะไมค์สั่งจาก Shopee เหรอ
อืม
อ่ะแกะเลยครับ รีวิวเปิดกล่องครับ ขอปิดบังรายชื่อเจ้าของกล่องนะครับ ปึ๊บ
นี่นะครับ
นะครับเปิดครับ สั่งอะไรนะสั่งไมค์เหรอ
สั่งอะไรเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึบอัพอึบอัพ
ฮึบ
อ๋อโมย่า
นี่ฮะ
สินค้า ส่งตรงนะครับส่งจริงครับ เอาแค่โลแกะด้วยครับข้างในโมย่าจะเป็นของจริงหรือของปลอม
ดูจากนี่นะฮะ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือ โลโก้ สินค้าของแท้
อ่ะลองเปิดดู
Wow.
นี่ยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับกดติดตามช่องเขาได้นะครับผมสามล้อถูกหวยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะฮะ เขาสั่งอุปกรณ์ในการที่จะรีวิวหวยนะฮะ เป็นอาจารย์ใบ้หวยนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ในนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกัน
มาดูครับ
นะฮะว่าข้างในมีอะไรบ้างแถมนะในนี้มาให้บ้าง
มันเป็นถุงหนังเลยครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือน่าจะเป็นตัว หัวต่อหรือเปล่า
แจ็ค
เป็นแจ็คหัวต่อของ BOYA นะครับผมซื้อสั่ง
สำหรับ iPhone นะ
ครบชุดเลย ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับคุณ เจ้าของเพจ
น่าจะประมาณ8เอ้ยผมไม่แน่ใจเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยว900 800หรือ900นี่แหละ
อันนี้คือร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่ครับร้านนี้
ไม่ใช่ขอไม่ได้สปอนเซอร์
ไม่เป็นไร เรา เพื่อความบันเทิงให้กับ เพื่อความจริงให้กับคนที่จะสนใจจะซื้อสินค้าจากร้านนี้
เพราะว่าจำราคาไม่ได้น่าจะประมาณ900กว่าบาท
ก็จะมีสายไมค์เนาะ มีไมค์คอน
อันนี้ยาว
เดนเซอร์
มีสายในนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ
คือ อันนี้คือยาวมากแบบ
อันนี้หนึ่ง
รีวิวเปิดกล่องนี่แบบ
แล้วก็นี่คือ เป็น สายของไม้นะครับ
ยาวกี่เมตร
ยาวประมาณ6เมตร แล้วก็ อันนี้คือเป็น
ฟองน้ำกันลม
แล้วก็ที่หนีบ
ที่ครอบไมค์
อันนี้คือที่ครอบไม้แล้วก็นี่ที่ติดเสื้อกิ๊บติดเสื้อนะครับ
แล้วก็ที่ติดเสื้อ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ
แล้วก็ที่นี่ที่สำคัญขาดไม่ได้คือ
ตอนนี้ อะไรครับ
อ้าวไม่ใช่แล้ว
อันนี้ของกินเหรอ
อ้าวหมดแล้วครับหมดแล้ว
ลูกอมปะ
ลูกอมแถมลูกอมมาให้ด้วย
ทุย ทุย ไม่ใช่กันชื้นในชิบหายแล้วก็โดนละ
กันชื่อ
เดี๋ยวเด็กอย่าเลียนแบบนะครับไม่ใช่ของกินนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของช่อง
นะครับก็จะมี
สามล้อถูกหวยเขากินเองนะ เด็กๆห้ามกินนะมันเป็นที่กันชื้น เนี่ยครับ
อืม
แจ็คเสียบนะ
ใช่
ก็ต้องทดสอบด้วยนะครับ ว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะทดสอบครับว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า นี่คือเจ้าของช่องนะครับ
อย่าไปถ่ายอย่าไปถ่าย
เพจนะครับไม่เห็นหน้านะใส่แมสเขาปิดบังไม่ได้นะฮะ
อย่าไปถ่ายอย่าไปถ่ายตอนที่เห็นหน้าดิอายเขา
ครับผม
ผมเป็นคนเรียบ
เจ้าของช่องเพจสามล้อถูกหวยเขาขี้อายนะ
อย่าไปถ่ายหน้านะ
ไม่ถ่ายครับผมไม่ถ่ายหน้าครับผมไม่ถ่ายหน้า นี่กำลังจะทดสอบนะครับ ว่าใช้งานได้จริงไหมนะไมค์สายไมค์เขาสั่งมาสำหรับ iPhone ตัวไหนครับ
ไม่บอกครับ
ไม่ใช่ iPhone อะไรบอกดิ
ไหนเดี๋ยวลอง
ฮัลโหล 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 ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ใช้งานได้ปกติครับ ผ่าน
Yeah, I know I wanna, could you be the one? Good, good.